ค่ะ แล้วก็สำหรับคำสั่ง toolbox เนี่ย เวลาที่เราเขียนลงไปเนี่ย ฟอนต์ที่เราใช้เขียนเนี่ย ก็จะเป็นฟอนต์ที่เราได้ลงไว้ในคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็สามารถเลือกมาใช้ได้ หรือว่าจะเป็นในส่วนของการสร้างสัญลักษณ์บอกสเปคผนังค่ะ แล้วก็สามารถใช้ลายค่ะ ควบคู่กับตัวหนังสือ Text Tool แล้วก็เมื่อเราวาดสัญลักษณ์ต่างๆลงไปเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็จะได้งานที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสัญลักษณ์ แล้วก็ลักษณะเส้น Dimension ค่ะ พร้อมรายละเอียดต่างๆ สำหรับต่อมาเราก็จะมาทำในส่วนของ Section ของงานกันค่ะ โดยให้เราไปที่แปลนพื้นชั้น 1 แล้วเราก็จะทำการสร้าง Section ลงไป แต่ก่อนจะทำการสร้าง Section นั้น อย่าลืมเช็คในส่วนของ View Map ค่ะ ให้ไปเช็คในส่วนของ View Map ก่อนว่าเรากำลังอยู่ในมุมมองของงานแบบไหนค่ะ ก็ให้เราไปเลือก View Map แบบงานสถาปัตย์และโครงสร้างค่ะ ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะให้งาน Section ของเราออกมาสมบูรณ์แบบค่ะ แล้วก็มีทั้งในส่วนเรื่องของงานสถาปัตย์ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างครบค่ะ แล้วก็จากนั้นเราก็ค่อยมาที่แปลนชั้น 1 ค่ะ ในส่วนของ Project Map ค่ะ ดับเบิลคลิกเปิดแปลนชั้น 1 ขึ้นมา จากนั้นเราก็จะไปดับเบิลคลิกในส่วนของคำสั่ง Section ค่ะ ที่จะอยู่ในหมวด Document แล้วเราก็จะมาทำการตั้งค่าต่างๆลงไปในส่วนของหมวด General ค่ะ แล้วก็จะทำการตั้งชื่อรูปตัดลงไป อย่างเช่นเป็น รูปตัด BB ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ marker head ค่ะ แล้วก็ต้องการสัญลักษณ์แบบไหนก็สามารถเลือกได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ custom text ค่ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวหนังสือที่จะเขียนลงไปบนสัญลักษณ์ค่ะ ว่าจะเขียนลงไปยังไง ก็อาจจะเป็นในเป็นขอแล้วก็ A04 เป็นชื่อของ drawing ของเราค่ะ เมื่อเราได้ทำการตั้งค่าต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรากดโอเคลงไป แล้วก็ให้เราวาดเส้น section ลงไปในแนวตั้งค่ะ ก็ทำการวาดลงไป คลิกเสร็จแล้วโปรแกรมจะถามเราว่าต้องการให้รูปตัดหันไปทางด้านใดค่ะ ถ้าเราต้องการไปทางด้านขวาให้รูปตัดมองไปทางด้านขวา ก็ให้เราคลิกทางด้านขวามือของเส้น1ครั้งค่ะ เราก็จะได้รูปตัด BB เข้ามาอยู่ในส่วนของ section ใน Navigator เรียบร้อยแล้ว ถ้าหากว่าเราต้องการรูปตัดกี่ภาพก็สามารถขีดเส้น section ลงไปบนงานตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ หรือสำหรับในกรณีที่เราต้องการทำ section ขยาย detail ของห้องน้ำ เราก็สามารถวาดเส้น section ที่มีขอบเขตความหนาของเส้น เฉพาะในส่วนของห้องน้ำได้ค่ะ เช่นไปทำการตั้งค่าเส้น section ใหม่ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น แบบขยายห้องน้ำ แล้วก็ให้เราวาดเส้น section ลงไปโดย มีขอบเขต ที่สามารถมองเห็นแค่ในส่วนของห้องน้ำค่ะ เมื่อเราวาดลงไปเสร็จค่ะ เราก็จะเห็นขอบเขตของรูปตัดตามที่เราได้สร้าง ลองไปดูที่ section แบบขยายห้องน้ำ เราก็จะเห็นขอบเขตของรูปตัดตามที่เราสร้างค่ะ สำหรับในกรณีที่เราต้องการจะระบุขนาดของ section ในแนวตั้งค่ะ ก็ให้เรามาที่แปลนชั้นหนึ่งที่เราเขียน section ลงไปค่ะ แล้วก็เลือกที่เส้น section ที่เราต้องการจะแก้ไขค่ะ แล้วก็ไปที่ในส่วนของ Info Box ค่ะ มีในส่วนของการตั้งค่า vertical range อยู่ค่ะ ในส่วนนี้เราสามารถระบุได้ว่าต้องการให้รูปตัดของเราแสดงการตัดในส่วนใดบ้างค่ะ เช่น ถ้าหากว่าต้องการสร้างเฉพาะตั้งแต่ระยะ 3.8 เมตร ก็พิมพ์ระยะ 3.8 เมตรลงไป จาก 3.8 ถึงระยะเท่าไหร่ก็ถ้าจาก ถึง to project zero ก็คือถึงระดับ 00 ค่ะ จากนั้นก็ให้เราไปดูที่ รูปตัดของเรา จะเห็นว่ารูปตัดจะถูกอัปเดตให้แสดงผลเฉพาะขอบเขตที่เราเลือกค่ะ จากนั้นก็มาในส่วนของรูปตัด ค่ะ แล้วก็สำหรับรายละเอียดสัญลักษณ์ต่างๆ ก็ให้เราเขียนลงไปด้วยคำสั่งต่างๆใน Toolbox ค่ะ ในส่วนของ Document ก็คือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคำสั่ง line ค่ะ แล้วก็ คำสั่ง dimension ค่ะ แล้วก็คำสั่ง text ค่ะ ก็ให้เราเขียนลงไปเลย ค่ะ แล้วหลังจากที่เราใช้ line นะคะ แล้วก็ในส่วนของ dimension ค่ะ แล้วก็คำสั่ง text ต่างๆ เนี่ย เขียนรายละเอียดลงไปในส่วนของงาน section เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เพื่อความสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นของงานค่ะ แล้วก็จะทำการใส่พื้นลงไปด้วยค่ะ สำหรับวิธีการใส่พื้นดินนั้น เราจะใช้คำสั่ง mesh ในหมวดของ design ค่ะ ใน toolbox โดยเราจะวาดลงไปที่แปลนชั้น 1 ค่ะ เลือกคำสั่ง mesh ค่ะ แล้วก็ปูพื้นดินลงไปได้เลย สำหรับระดับและความหนาของพื้นดินค่ะ เราก็สามารถแก้ไขมันได้ในส่วนของ section ค่ะ ก็ไปที่ในส่วนของรูปตัด ให้เราลากมันลงมาในตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ หรือว่าจะทำการเลือกที่พื้นดินค่ะ แล้วก็ไปทำการเปิด Setting Dialog ขึ้นมาค่ะ แล้วก็เราก็ทำการกำหนดลักษณะต่างๆลงไปค่ะ ทั้งในส่วนของความหนาค่ะ แล้วก็ชนิดของ Material ค่ะ ในเมื่อเราได้พื้นดินเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเห็นว่าสำหรับรายละเอียดของ Material ต่างๆ บนงานของเราเนี่ย ถ้าหากว่าเราต้องการจะระบุแล้วก็สเปคแบบค่ะ เราสามารถเลือกใช้คำสั่ง Label ค่ะ ที่จะอยู่ในหมวดของ Document ค่ะ ซึ่งคำสั่ง Label เนี่ยจะช่วยในการระบุรายละเอียดต่างๆได้ค่ะ เช่น ต้องการจะระบุแบบหลังคาก็ให้เราคลิกที่หลังคาค่ะ แล้วก็ให้เราคลิกโยงเส้นออกไปค่ะ จากนั้นก็ให้เราไปที่ Arrow Tool แล้วก็ทำการดับเบิลคลิกไปที่ตัวหนังสือค่ะ เพื่อที่จะทำการแก้ไขค่ะ จากนั้นก็ให้เราสเปคแบบลงไปตามที่เราต้องการค่ะ ก็รายละเอียดต่างๆ ส่วนต่างๆของเครื่องมือในส่วนของ Document เนี่ยก็จะช่วยทำให้แบบของเราเนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับแปลนแล้วก็รูปด้านต่างๆที่เหลือค่ะ ก็ให้เราจัดการใส่รายละเอียดของสัญลักษณ์แล้วก็คำสั่งต่างๆลงไป แล้วก็ใช้ในส่วนของคำสั่ง 2 มิติ ในหมวด Document เนี่ยต่างๆจัดการลงไปให้เรียบร้อยค่ะ เช่นในส่วนของสัญลักษณ์ผนังค่ะ ก็จะใช้ลายกับตัวหนังสือ Text Tool ค่ะ แล้วก็ลักษณะของสัญลักษณ์แบบต่างๆค่ะ เมื่อแบบของเราเสร็จเรียบร้อยครบถ้วนแล้วเนี่ยเราก็จะมาจัดการจัดหน้ากระดาษให้พร้อมต่อการพิมพ์ แล้วก็ส่งออกเป็นไฟล์ต่างๆค่ะ โดยให้เรามาในส่วนของ LAYOUT BOOK ค่ะ จะเป็นไอคอนตัวที่ 3 ในหน้าต่าง Navigator ค่ะ คลิกเข้าไปก็ในส่วนของลักษณะของไอคอนเนี่ยก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์หน้ากระดาษค่ะ เป็นลักษณะของ Title Block เมื่อเราคลิกเข้าไปเนี่ยในส่วนนี้จะเป็นการนำผลงานของเราทั้งในรูปแบบแปลนแล้วก็รูปตัดรูปด้านค่ะ มาวางลงบนหน้ากระดาษ Title Block เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ให้เราลองเปิดเข้ามาค่ะ ในส่วนนี้เราก็สามารถทำการแก้ไขสเกลแล้วก็รายละเอียดต่างๆได้ค่ะ ด้วยการคลิกที่งานของเราแล้วก็ให้เราไปเปิด Setting Dialog ในส่วนของ Info Box ขึ้นมาค่ะ ก็ในส่วนของ Drawing Scale ค่ะ เราสามารถแก้ไขสเกลของงานเราได้ โดยในส่วนของ Property ค่ะ ก็สามารถเข้าไปแก้ไขสเกลได้ หรือถ้าเราต้องการจะระบุสเกลเองก็ให้เราเลือกเป็นแบบ Custom ค่ะ แล้วก็ระบุสเกลที่เราต้องการลงไปได้ โดยในส่วนของรายละเอียดของ Title Block นั้น เราสามารถสร้างมันขึ้นมาด้วยคำสั่ง Line และ Text ค่ะ โดยเราอาจจะสร้างมันขึ้นมาในลักษณะของ Title Block ที่เป็น Master ค่ะ ดูในช่อง Navigator ด้านขวา ก็คือเราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ แล้วเราก็ไปทำการตั้งค่าหน้ากระดาษที่เราต้องการค่ะ พอเราทำการตั้งค่าหน้ากระดาษทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถเข้าไปสร้าง Title Block ได้ โดยใช้คำสั่ง Line เป็นตัวสร้างกรอบต่างๆค่ะ ใช้ Text Tool เนี่ยระบุรายละเอียดต่างๆลงไปค่ะ แล้วก็เมื่อเราทำการสร้าง Master Layout ของเราเสร็จแล้วค่ะสำหรับงานต่างๆเนี่ยเราก็สามารถเข้าไประบุได้ว่างานชิ้นไหนแผ่นใดจะใช้ Title Block แบบไหนค่ะ แล้วก็สำหรับแปลนแต่ละชั้นเมื่อเราทำการจัดหน้ากระดาษต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ในกรณีที่เราต้องการจะใส่รูปภาพหรือว่าโลโก้ลงไปที่มีลักษณะเป็นไฟล์ภาพค่ะ ก็ให้เราไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็เลือกในส่วนของไฟล์ Special แล้วก็ Merge ค่ะ จากนั้นก็ให้เราไปเลือกภาพที่เราต้องการลงมาค่ะ จากนั้นก็กดเปิด เราก็จะได้ภาพเหล่านั้น จากนั้นก็ให้เราทำการขยับแล้วก็ปรับขนาดลงไปบนกระดาษของเราตามที่เราต้องการค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเราได้ทำการวางภาพ แล้วก็ทำการจัดหน้ากระดาษ รวมไปถึงการระบุรายละเอียดโครงการต่างๆของเราลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของการส่งออกไฟล์ค่ะ ให้เราไปที่ Publisher Set ค่ะ ซึ่งจะเป็นไอคอนตัวที่อยู่ถัดไปจาก LAYOUT BOOK ค่ะ หรือว่าไอคอนตัวสุดท้ายนั่นเอง แบบที่เราได้จัดหน้ากระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมาอยู่ในส่วนนี้ค่ะ เราสามารถเลือกได้ว่าแผ่นใดจะ Publish ออกมาเป็นไฟล์ประเภทใดค่ะ ในส่วนนี้เราสามารถเลือกได้ว่าแผ่นใดจะ Publish ออกมาเป็นไฟล์ประเภทใดค่ะ โดยเราสามารถคลิกในส่วนของ Format ค่ะ เพื่อเลือกนามสกุลไฟล์ที่เราต้องการค่ะ จากนั้นก็ให้เราคลิกที่ Publish เราก็จะทำการ Publish งานของเราออกไปค่ะ ในกรณีของไฟล์ PDF ค่ะ ก็จะมีให้เราเลือกระหว่างการ Print Save ไฟล์ค่ะ แล้วก็ Plot ซึ่งแต่ละวิธีนั้นก็จะให้ลักษณะคุณภาพของไฟล์งานที่แตกต่างกันด้วยค่ะ หรือว่าถ้าหากว่าเรา Publish ออกมาเป็นในส่วนของงานไฟล์ DWG ค่ะ เราก็สามารถเข้าไปตั้งค่าในส่วนของ Translator ค่ะ ทั้งในส่วนของ Drawing Unit ค่ะ แล้วก็ Save Option ค่ะ ว่าเราต้องการไฟล์สำหรับเปิดใน AutoCAD เวอร์ชันไหนค่ะ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆอีก แล้วก็สามารถกด Publish งานของเราออกไปได้เลยค่ะ